เอาสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งนะวันนี้เราอยู่กับเกม Lost in Play เช่นเคยนะครับ ก็มาต่อกันเนาะ เราล่อนเครื่องบินตกลงมานะ แล้วก็ถูกกอบลินแย่งชิงมงกุฎไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราตื่นมาเจอกับกอบลินสามหน่อ
Orangi na baluna.
เห็นพี่สาวฉันไหมอะ
Chapula Kensen men.
ลองส่องตรงนั้นดูสิ เนี่ยเหรอ แล้วจะเห็นเหรอ โอ้เราอยู่เหมือนอยู่บนเมืองลอยฟ้าเลยครับ เอ๊ะปราสาทกอบลินเหรอ โดนขังไว้ โอ้ย กอบลินใส่มงกุฎอาบน้ำสบายใจ โอ้โหปราสาทมึงใหญ่มาก ไม่น่าช่วยเลยนะ โอ้ มี ยามเฝ้านะครับ แล้วก็ <laughs> มีเป็ดร้าย แล้วก็ตัวเฝ้าอีกตัวหนึ่ง
Abaluna kaijuni.
โอ้ยไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ ฉันจะช่วยพี่สาวฉันได้ยังไง เราต้องจัดการกาดตัวแรกก่อน เราจะแซงทำตัวเป็นคนส่งของ นะ พวกเราที่ซุ่มอยู่ จะจัดการพวกมันเอง เจ้านกเป็ดร้าย โอเค ถ้าเราเป็นกาด เราจะผ่านไปได้ แล้วเราก็จัดการมัน เอาไก่ไปแทนที่ ส่วนเจ้ากาดตัวข้างบน เราจะเอา ดอกไม้ ที่ ผสมยาสลบ จัดการมัน แผนการแยบยลมาก นะ หลังจากนั้นทางสะดวก นายก็เข้ามาได้เลย แต่เราต้องการของพวกนั้นแหละ อ่ะ ไปครับ อ๋อ อะไรอ่ะ เหมือนเอา เราอยู่บนเมืองลอยฟ้าฮะ คือเราน่าจะพลัดตกกับพี่สาวแหละนะ ตกกันคนละที่ครับ เป็ดปะ อะไรอ่ะ เหรียญ
Oh.
โอ้ไม่ได้ครับ
Oh.
เอาอะไรอ่ะเอาเงินปะ
Mm-mm.
แล้วอันนี้คืออะไร ลงไปข้างล่าง หรือไปด้านซ้ายด้านซ้ายนี่มีอะไร น่ากลัวมาก ไม่น่าไปด้วยประการทั้งปวงนะ ลงข้างล่างไปเป็นปราสาทนะครับ
Gituri pachulak.
เหมือนจะไม่ถูกกับคุณแกะ ห้าม นก นกมาแอบกินผลผลิตเหรอ เจออะไรปะ หุ่นไล่กา อือฮะ โอ้มีหลายแบบเลยครับ กลัวหมดนะ เราต้องทำหุ่นไล่กาให้เขาหรือเปล่าเนี่ย
Ah.
<laughs> ไปหยิบผลผลิตเขาก็ไม่ได้สิลูก คุยก่อน อยากได้ อะไร
Maritza Luca. Huh?
ขอเกวียนได้ไหมช่วยกำจัดนกไปก่อนจะให้เกวียนนะครับ โอ้แม่งแมปใหญ่มาก คุณแกะ ปีนขึ้นไม่ได้ครับนกไม่ให้ขึ้น
Eh.
คนเลี้ยง แกะ
Bogede ba degado meme deba.
อะไรอะแกะคูณ2ช่วยจับแกะให้หน่อยปะ <laughs> น้ำที่หยดอยู่นี่คืออะไร
Manendo le kabats.
ต้องการฝาเอ้ยใช้ฝานี้แทนได้ไหมไม่ได้
Hey. Mr. Shafaza. Hey.
วงพนันครับ เราต้องเล่นพนันให้ชนะแน่เลยว่ะ ก่อคุยกัน
Katsoila kapoina kene, hanwa, hanwa.
ไม่ได้นะนี่ของฉันนะของรักของฉันเลย เล่ารำหรือเปล่า เอามา ต้องการเหรียญ10เหรียญเหรอ มีเหรียญหนึ่งได้ปะ
Koro koro perenene.
ทางเข้าคือ10เหรียญ
Hmm.
แพ้กระโดดได้ไหมไม่ได้ครับ ยากแล้ว เอ้า เจอ อ๋อที่มัน เสียพนันไง
Krutotzik shwele labino?
Pratica parania.
ต้องการแม่เหล็ก คุณนกอ่ะ เอาไม่ใช่คุณนก คุณเทวดา
Paiki Puranzak.
พี่สาวผมถูกจับตัวไปอ่ะ ช่วยผมหน่อย
Mm.
อะไรอ่ะ ให้แบบหุ่นไลกาเหรอ เอาเหรียญให้เขาไหม ไม่ใช่ เฮ้ย เราแปลงร่างเป็นนกได้ ได้ แปลง ไปขึ้นไป เพื่อมีอะไรครับ โอ้ มีเยอะเลยครับ ของเต็ม ฟาร์ม อุ้ย น่ากลัว น่ากลัว เดี๋ยว เก็บของ เก็บไม่ได้ <laughs> เก็บไม่ได้วะ ไอ้นี่เอาก๊อกน้ำก่อนไป ง่ายๆ อือฮึ ขึ้นไปคุยกับหัวหน้านกดีกว่า
Alon Silon. Flurioimak.
ขอดอกไม้ข้างบนได้เปล่า
Fluri oimak.
ดอกไม้อย่างนั้นเหรอ
<laughs> Fluri oichak.
ดอกไม้เนี่ย มีให้เฉพาะกับนกที่ฉลาดเท่านั้น
Ooh.
Katorcika.
เอาอีกแล้ว Puzzle อีกแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ เล่นยังไง คำใบ้ครับ อือฮึ อ๋อ ดาบเป็นเมฆ แล้วสี่เหลี่ยมเป็นตัวอะไรวะ สี่เหลี่ยมเป็นหน้ายิ้มเนี่ยนะ ดาบอะเป็นเมฆ วงกลมเป็นคน โอเค
Salakapunta.
U.
อ่ะ ให้ดอกไม้มา
Ha.
ให้สิ โอเค
Ha ha.
อ่ะ โอเค เราผ่านตรงนี้แล้ว โอ้โห ดาบเป็นเมฆนะ มันพุ่มไม้ก็คือเมฆนะครับ สี่เหลี่ยมมาต่อกันก็เป็น โอเคอะ อันนี้ยากอยู่นะ
Hmm.
โอ้ ได้
Huh.
เป็นไง
Ah.
Hey, hafu, hafu. Prdei sekolo heile toile hoile shoile, poloi sekoiche kopoilets.
อืม อืม เอ้า อย่างนี้ก็ ขวดน้ำก็เสร็จผมสิครับ ได้ไหมล่อมัน
Ha.
โอ้แล้วมันจะตดกระโดดออกเข้ามา
Ooh. Huh?
โอเค อ๋อคือคนเลี้ยงแกะอะแกะหาย2ตัวป่ะ ครบยัง
Hey.
ขาด
Bugidi ba digadomime diba?
ขาดอีกตัวหนึ่งครับ ตันครับขอคำใบ้ครับ ให้ไปดูที่ร้านบาร์เหล้าเหรอ โอ้มีให้ส่องดูตรงนี้ได้ แล้วยังไงครับ ดึงออกไป อ๋อมันมีโน้ตเพลง ไปเอาโน้ตเพลงไปให้นักดนตรีครับ ต้องได้แล้วแหละ จะได้เล่นเพราะๆ
Hmm. Hmm. Oh.
<laughs> ล็อกอยู่ วู้ฮู้ แกะล็อก
Kulimeinahoin?
เออแป๊บหนึ่งนะ
Agroinik. Ooh.
เพื่อนนายอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ยอมไปครับ ไปไหม ไปจนได้ เอาละ แกะครบแล้วไปดูซิว่าคนเลี้ยงแกะจะให้อะไรเรานะครับ ได้ไม้เท้าเหรอ
Shalomake.
โอ้โอ้โอ้ โอ้ไปทางไปจับไก่ เอ้ยจับไม่ได้ ได้ไหม
Patunga koleti pacham macha bilbulerim karokti puntakaron garaben bongaregen haron garinam.
เออ
Rakuta pikala katsongam.
<laughs>
Haha.
ต้องได้แล้วแหละ
Hehe.
เออ แล้วก็ไม้เท้าไม้เท้าเอาไม้เท้ามา เออ ไม้เท้านี้น่าจะได้ทั้งเกี่ยวเอากะโหลกเนาะแล้วก็ไปเอาแม่เหล็กกันครับ ได้เถอะ
He. He.
หืม เอาโยนไม้เท้าทิ้งเลย อ่ะเอาแม่เหล็กมาให้แล้วครับ
Ha, pimignoto.
Mignoto zaborek.
เอามานี่เลย นี่นี่นี่ทำอย่างนี้
Hey.
จะดูดอะไรขึ้นมาได้วะ
Ooh. Ooh.
ว้าวเหรียญ เฮ้ย เอามั่งดิ เอามั่งเอามั่งมั่ง
Mm-hmm.
ต้องดูอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเหรียญก่อน กลายเป็นเหรียญเยอะเลยเหรอ เออ เป็นเหมือนโรงงาน ย่อยขยะนะ ต้องการ5เหรียญครับ หนึ่งสองอุ้ยเกินแล้ว ลงไป5
E. Ooh. Ha.
ก็เรามีเป็น6เหรียญแล้วป่ะอันนี้เป็น7เหรียญครับ ขาดอีก3เหรียญ มีไหมมีไหมมีไหม ขาดอีก2เนี่ยเก็บตามทางเนี่ยแหละ ต้องมีโอเค ครบครับมา ขอเล่นด้วยคนสิ อะไรอ่ะ นี่ไงเราดูได้ เปิดไพ่ อ่าฮะ ใครเกย์เยอะสุด ก็รับไพ่ไป รวมให้ได้30ถึงจะชนะ แต้มเดียว กับ แล้วเราแต้มเยอะสุดด้วย เราเกย์ไป7ชนะเลย จริงๆเกย์6ก็ได้นะ6ก็ชนะแล้วป่าวะ เออ6พอ ไม่มีใครเกย์ได้สูงกว่าเราแล้วครับ <laughs> เออชนะสักที โอ้โห เอา หงุดหงิดหงุดหงิด ลูกอมเหรอ แล้ว
Ooh. Hmm.
ไงอ่ะ เราเล่นชนะ หงุดหงิดเตะลูกอมแล้วเราไม่ได้ตังค์อะไรเลยเหรอ ลูกอมเหรอ ป้ากินลูกอมปะ ไม่ใช่ครับ เข้าไป อะไรอ่ะ แมว นกฮูก หมู
Parachuki.
อ๋อ เป็นรหัสลับเข้า อะไรอ่ะ อ่ะฮะ โอ้ เจอเด็กแล้ว เฮ้ย เข้าไปใกล้ๆก่อน อ่ะ เรียวลูก อือฮึ อ๋อ แล้วก็ขโมยเสื้อ อ่ะ อันนี้มันหยิบไม่ถึงอ่ะ ไม่รู้ว่ะ ไอ้น้อย ได้เสื้อมาก่อน อ่าฮะ ไม้นั้นเปล่าวะ ถ้าเราต้องใช้ไม้นั้นมาดึงนี่เราบั๊กเลยนะ ไม้มันโยนทิ้งไปแล้วอะ 3ครั้ง ต้องตอบผิด3ครั้งปะ เราตอบมั่วๆไป3ครั้งไป เฮ้ย มันจะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว อีกทีนึง <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห เออ ได้แล้ว ลงมา เป็นหุ่นไลกาครับ ขนาดชาวสวนยังกลัว อ่าฮะ เฮ้ย อย่างนี้เราก็ได้รถเข็นแล้วดิ ครบยัง น่าจะครบแล้วนะ โอเค
Maritza Kuriku Flori.
ครบ แล้ว
Awela casa kluma kama.
มาละกัน เอาว่ะ
Hmm.
<laughs> โอ้ อย่าเสียงดังไป <laughs> พี่สาวแกขี้มูกรอเลยทีเดียว โอ้ย กอบลิน ราชากอบลินนะฮะ <laughs> อะไรของเอง อุ้ยแย่แล้ว เอ้าโดนจับ แผนแตก เอ้า โอ้โหอุตส่าห์เตรียมตัวตั้งนาน เอาละครับงั้นก็เดี๋ยวจบ part นี้เพียงเท่านี้นะ ชะตากรรมของพวกเราจะเป็นยังไงกันต่อไปเนี่ย ก็ติดตามกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ไปก่อน สวัสดีครับ